สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาไกด์สายฟรีสายเติมน้อยเราควรจะทำอะไรต่อดี เพื่อที่เราเนี่ยจะเล่นได้สบายๆยัน End Game แต่ก่อนอื่นเนี่ยใครที่เป็นสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยยังดันค่าพลังไม่ถึง 200,000เนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาพลังงานไปดันค่าพลังทีมไม่ถึง 200,000 ก่อนเลยกันส่วนวิธีการดันค่าพลังยังไงให้ค่าพลังทีมรวมมันขึ้นเยอะๆเนี่ยสามารถกดดูที่ตัว i มุมขวาบนของคลิปได้เลยนะ พอดูคลิปเสร็จแล้วแล้วก็พลังถึง 200,000 แล้วเนี่ยคอยมาดูคลิปนี้ต่อแล้วกัน ใครที่ดูคลิปนี้ต่อเนี่ยผมก็จะถือว่าทุกคนเนี่ยดันค่าพลังจนถึง 200,000 แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาพลังงานที่มีเนี่ยไปทำอะไรต่อแล้วนะ เพราะแล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับถึงจะเล่นเกมนี้สบายๆยัน End Game ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าทางเกมรัด patch มาแบบนี้เนี่ยก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะ แต่หนึ่งข้อดีที่เราได้มาเนี่ยก็คือตัวละครจำเป็นในการเอาไว้เคลียร์คอนเทนต์ PVE ต่างๆ ที่มีในเกมอยู่นะ patch ปัจจุบันตอนนี้นะครับมีครบหมดแล้วนะก็เดี๋ยวผมจะบอกเลยกันนะครับผมว่ามีตัวละครตัวไหนที่เราจำเป็นต้องมีบ้าง ถ้าเราต้องการที่จะเคลียร์คอนเทนต์ PVE ในเกมนี้ได้ทุกคอนเทนต์เริ่มกันที่สาย Attacker ของแต่ละสีก่อนเลยละกันนะ สีแดงนะครับผมก็โนเอลอยู่แล้วนะ สีเขียวก็จะเป็นตัวละครอย่างไลอาสำหรับ 2 ตัวนี้เนี่ยจะหาตัวแทนไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับโดยเฉพาะโนเอลกับไลอานะและไลอาเนี่ยก็เป็นตัวละครสายสีเขียวที่ถ้าไม่มีเนี่ยก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเพราะในอนาคตของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยมันจะมีตู้ในการที่เราจะสามารถเลือกตัวละครเพื่อที่จะเพิ่มให้มันเป็น rate up 1%ได้นั่นเองนะอย่างตอนนี้เนี่ยผมเลือกราชินีแม่มดเพิ่ม rate up อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีไลอาก็สามารถเลือกไลอาเพื่อให้มันเพิ่ม rate up มาเป็น 1%ได้ ก็จะเป็นตู้ในการที่เราจะเอาตัวละครจากตู้ถาวรมาเพิ่ม rate up นั่นแหละครับใครไม่มีไลอาควรจะมีนะ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวละครตัวนี้เราจะผ่านหอคอยชั้น 85 ไม่ไหว ถามว่าทำไมถึงไม่ไหวก็เพราะว่าไอ้บอสตัวนี้นะครับผมมันจะให้เวลาเราตีมันฟรีทั้งหมด 6 turn นะ และพอครบ 6 turn แล้วเนี่ยมันก็จะทำการฆ่าทีมเราใน one hit kill และก็มีเพียงแค่ตัวละครตัวเดียวที่สามารถเคลียร์มันได้ก่อนหมด 6 turn นะครับก็คือตัวละครไลอาบวกกับเหล่าตัวละคร support ตัว buff ต่างๆ ที่ buff damage ให้ตัวละครไลอาแล้วก็ ulti ฆ่าตัวละครตัวนี้ เพราะงั้นถ้าไม่มีไลอาการจะไปต่อในคอนเทนต์หอคอยชั้นที่ 85 เนี่ยยากมากๆ ทีนี้ตัว Attacker ในทางด้านสายสีฟ้าเนี่ยแนะนำที่สุดว่าจะเป็นต้องมีก็จะเป็นตัวละครอย่างจูเลียสและกันนะ แต่ถ้าใครที่ตั๋วไม่พอสุ่มจูเลียสนะครับก็สามารถไปรอสุ่มตัวละครอย่างเคียโตได้นะครับคือตัวละครสายสีฟ้าเนี่ยมันมีหลากหลายตัวนะที่เราจะสามารถเล่นได้ยัน end game หนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวละครจูเลียสกับเคียโตแต่ถ้าใครมีจูเลียสอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องสุ่มเคียโตก็ได้ มากันที่สาย debuff กันบ้างนะ สาย debuff สีฟ้าเนี่ยก็แน่นอนนะครับผมต้องเป็นโลตัสอยู่แล้วดีที่สุดแล้ว ส่วนสายสีแดงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างชาร์ลอตสายสีเขียวก็เป็นหัวหน้าหน่วยนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยวาดรูปนะ แต่ถ้าใครไม่มีตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้พี่น้องโนเอลได้เหมือนกัน ที่เป็นสาย debuff สีเขียวเหมือนกันนะ ตัวละครตัวนี้ skill ดีมากๆ ในการตีบอสเนี่ยเผลอๆดีกว่าหัวหน้าหน่วยวาดรูปด้วยซ้ำเพราะมันจะมี skill ที่2นะครับในการลดพลังป้องกันเลเวล4 4-7% และก็จะมี skill ประสานนะครับผมที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยหมดสภาพนะความเสียหายที่รับเพิ่มขึ้นถึง 60% เลยมาดูทางด้านสาย support กันบ้างนะสำหรับสาย support สีฟ้าเนี่ยแวนเจนเป็นตัวละครที่ผมแนะนำมากๆมีประโยชน์ในการผ่านหอคอยนะหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครอย่างรุ่นพี่โกดก็ได้เหมือนกันมีประโยชน์ในการผ่านหอคอยแล้วก็การเคลียร์ PVE ในการเร่ง damage ส่วนสายสีแดงเนี่ยก็แน่นอนนะครับผมเป็นเซลลี่นะตัวละครตัวนี้ดีมากๆมีความสามารถในการ buff พลังโจมตีทั้งหมดสามารถเล่นได้กับสายกายภาพหรือว่าสายเวท ส่วน support สายสีเขียวเนี่ยก็จะขอแนะนำเป็นตัวละครอย่างวาวทอสแล้วกันนะนอกจากการ buff ความคล่องตัวก็ยังมีการ buff พลังโจมตีเวทถึง 70% สุดท้ายสาย heal นะครับตัวละครที่จำเป็นต้องมีเนี่ยก็จะเป็นมิโมซาสายสีเขียวตัวละครรุ่นพี่ชามี่ร่าง SSR นะส่วนสีแดงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครมิโมซานะครับผมร่าง SR ส่วนถ้าใครที่มาไม่ทันซีซั่นที่1เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันจะมีตู้ซีซั่นวนกลับมาในตอนนั้นเราคอยหาตัวละครอย่างมิโมซาร่างซีซั่นที่1ก็ได้และสุดท้ายสายแทงนะสายแทงก็แน่นอนนะครับผมมากับลาเดสนะแต่ถ้าสมมติว่าใครมีเป็นแค่ตัวละครลาเดสตัวเดียวแล้วไม่มีมาแล้วก็ต้องการอยากได้ตัวละครในการเอาไว้ stun บอสต่างๆเนี่ยแนะนำเป็นอาซาตัวแจกฟรีตัวนี้แล้วกันนะครับแจกฟรีมาพร้อมกับการ์ดประจำตัวมันเองเนี่ยนะอาซาเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่จะมี skill สายแทงครบที่เราจำเป็นต้องมีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ในการยั่วยุเดี่ยวแล้วก็ยั่วยุหมู่หรือไม่ก็ skill ประสานที่จะมีโอกาสในการ stun ได้ถึง 55% เลยนะครับผมถ้า up level เพิ่มขึ้นไปเนี่ยก็จะมีโอกาส stun ได้สูงสุดที่ 65% เลยอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราจำเป็นต้องมีในแต่ละสายแล้วก็แต่ละสีนะครับผมก็ถ้าเรามีตัวละครเหล่านี้ครบเนี่ยรับรองว่าการเคลียร์คอนเทนต์ end game ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโหมดหอคอยหรือว่าการเคลียร์ dungeon ต่างๆนะครับผมสบายๆแน่นอนนะทีนี้ต่อไปเรามาดูทางด้านตัวละครที่เราจำเป็นต้องปั้นขึ้นมาระดับ LR กันบ้างนะเพราะตัวละครถ้าไม่ขึ้นระดับ LR กับระดับ LR เนี่ยความเก่งมันค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลยนะยกตัวอย่างเช่นตัวละครแจกฟรีครับอย่างตัวละครชาร์ลอตตัวนี้เนี่ยผมเห็นหลายๆคนนะครับผมได้มาจากการสุ่มกาชาครั้งแรกฟรีแต่ไม่ยักจะปั้นกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเพราะมองว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครแจกฟรีที่ปั้นระดับ UR ก็พอใช้งานได้แล้วหรือเปล่าแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับผมว่าตัวละครชาร์ลอตระดับ UR นะครับผมกับระดับ LR เนี่ยความเก่งต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะถามว่าทำไมมันถึงเก่งแตกต่างกันเยอะเนี่ยก็เพราะว่าพอเราทำขึ้นระดับ LR ตัวละครชาร์ลอตนะครับมันจะได้รับ skill ติดตัวมาใหม่นั่นก็คือเวลาที่ศัตรูเนี่ยได้รับผลของการตีตาอยู่จะโดน buff นะครับผมเป็น debuff ในการลดพลังป้องกัน 20% เป็นระยะเวลาถึง2 turn เลยซึ่งนั่นก็จะทำให้ skill ที่ 2 ของตัวละครชาร์ลอตเนี่ยจะสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูลงได้ถึง 80% เลยนะถ้าใครที่มีการ์ด skill ประจำตัวแต่ถ้าใครที่ไม่มีการ์ด skill ประจำตัวเนี่ยก็จะลดพลังป้องกันได้ถึง 70% เลยนั่นเองนะครับเพราะผลตีตาก็จะลบไป 20% ของพลังป้องกันนะส่วนผลของ Effect Skill 2 ลดพลังป้องกันเลเวล3ก็จะลดไป 60% เพราะฉะนั้นการที่อัพขึ้นระดับ LR กับการที่อยู่ระดับ UR เนี่ยความเก่งในการ buff ให้ตัว damage ของเราเนี่ยแตกต่างกันเยอะเลยนะครับตัวละครหนึ่งตัวที่ควรทำขึ้นระดับ LR เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครแจกฟรีแต่ก็ใช้งานได้ดีมากๆเพราะถ้าเราทำขึ้นระดับ LR เนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้มันจะให้ผลในการปิดกั้นสถานะผิดปกติทั้งหมดนะ skill passive ติดตัวเนี่ยก็จะเหมือนกับของมาเลย อันนี้ก็จะเป็น 2 ตัวละครฟรีนะครับที่ผมแนะนำว่าควรทำขึ้นระดับ LR นะครับทำขึ้นแล้วเก่งขึ้นเยอะแล้วก็ 2 ตัวนี้สามารถอยู่กับเราได้ยาวๆยัน End Game แน่ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่เราจำเป็นต้องมีแล้วก็ตัวละครที่ควรทำขึ้นระดับ LR แต่ถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือตัวละครที่เราจำเป็นต้องมีเนี่ยเอาขึ้นระดับ LR ให้หมดจะดีมากๆเลยนะทำขึ้นเถอะครับผมดีกว่าเอาพลังงานในการไปลงเล่นตามโหมดต่างๆ แล้วเกลือครับสู้เอาพลังงานในการมาฟาร์มค่าสายสัมพันธ์แล้วก็ดันขึ้นระดับ LR จะดีกว่านะ โดยเฉพาะตัวละครที่เราจำเป็นต้องใช้ ต่อไปเรามาดูตัวละครในอนาคตถ้าตาม leak เนี่ยในวันที่ 4 เดือนหน้านะครับตัวละครที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเคียโตแล้วก็พี่น้องของเขานะ แล้วก็ตัวละครคุณลุงร่าง SR 3ตัวละครตรงนี้เนี่ยมีตัวไหนน่าเก็บบ้างนะครับก็ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าผมจะข้ามทั้ง 2 ตัวนะ เหตุผลที่ผมข้ามก็เพราะว่าตัวละครสายสีฟ้าอย่างเคียโตเป็นสาย attacker เนี่ยมันทับตำแหน่งกับจูเลียสแล้วก็จูเลียสก็ดีกว่านะ ส่วนตัวละครสาย heal เนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นพี่ชามี่ชุดว่ายน้ำเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีจูเลียสกับรุ่นพี่ชามี่ร่างชุดว่ายน้ำเนี่ยก็ข้าม 2 ตัวนี้ได้นะครับไม่ส่งผลกระทบอะไรเท่าไหร่กับ ID ของเรา แต่ว่าตัวละครที่จำเป็นต้องมีจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครคุณลุงคนนี้นะ เพราะเป็นหนึ่งตัวละครสาย support สีฟ้านะครับที่จะช่วยเราเนี่ยตีบอสได้แรงขึ้นมากๆ ถามว่าทำไมมันถึงช่วยเราตีบอสได้แรงขึ้น เพราะตัวละครตัวนี้จะมี skill ในการเพิ่มความเสียหายสายที่ชนะทาง 25%แล้วก็จะมีโอกาส 40%ให้เพิ่ม buff นะครับผมความเสียหายต่อบอสเพิ่มขึ้นอีก 15%เลยนะกับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา 2 turn แค่ skill นี้ skill เดียวก็ช่วยเราตีบอสได้แรงขึ้นมากๆอยู่นะ โดยเฉพาะถ้าเอาไปตีบอสสายสีแดงครับที่มันแพ้ทางสายสีฟ้าก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นไป 25%ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะตัวละครตัวนี้ก็จะมี skill พิเศษในการเอาไว้เพิ่มพลังโจมตีทั้งเวทและก็กายภาพอีก 40%อีกด้วย และ skill ประสานเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับผมเมื่อโจมตีศัตรูที่เป็นสายแพ้ทางอีก 60%นะ ก็เป็นหนึ่งตัวละครสาย support สีฟ้า หรือไม่ก็เอาไปเล่นกับสาย support สีอะไรก็ได้นะครับที่ต้องการตีบอสแรงๆนะ ตัวละครตัวนี้จะเป็นหนึ่งตัวละครที่เป็น best in slot ในการเอาไว้ตีบอสเลยนะครับ และตัวละครในตู้ rate up ตู้ไหนมีตัวละครที่น่าสุ่มน่าเก็บบ้างเนี่ยถ้าถามผมนะ ตัวละครตู้ rate up ที่น่าสุ่มผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้ rate up ของตัวละครอย่าง ฟาน่าสายสีเขียว Attacker นะครับตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับ ทั้ง PVE แล้วก็ PVP นะ จะดีกว่าไลอาตรงที่ตัวละครตัวนี้ลง PVP ได้นั่นเองนะครับ PVP Damage ถ้าเก็บ stack ครบแรงมากๆ แล้วก็ตัวละครอย่างราชินีแม่มดนะ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นตู้ rate up ที่น่าเก็บมากๆเลยนะครับฟาน่าก็เก่งมากๆในสายสีเขียว ส่วนราชินีแม่มดก็เป็นตัวละคร combo กับอัสตาตัว limited ที่จะมาเป็นสายสีแดงเป็นแทงนะ ที่เป็นแทงที่ damage โคตรแรงเวลาเลือดมันต่ำและตัวละครราชินีแม่มดก็สามารถ combo ได้โดยการที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยเริ่ม turn มาก็สามารถทำให้เลือดอัสตาต่ำกว่า 30%และก็เป็นอมตะได้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเป็นตัวละครที่ควรมีถ้าใครจะเล่นอัสตานะครับผมร่างปีศาจทีนี้ตัวที่น่าสุ่มที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละครจากตู้ season แล้วนะครับ ซึ่งตู้ season ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่นำมาเพื่อลง PVP โดยเฉพาะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใน season 4 ก็จะเป็นชาลอตร่างคุณครูนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เก่งมากๆ จะเป็นทีมสายโต้กลับ หรือ season 5เนี่ยก็จะเป็นตัวละครโนเอลชุดฮาโลวีนนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อแก้ทางโนเอลร่างชุดว่ายน้ำโดยเฉพาะเลยนะ แต่ว่า ก็จะแก้ทางได้ใน PVP เท่านั้นนะครับ แต่ว่าใน PVE เนี่ยโนเอลก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่เคลียร์คอนเทนต์ต่างๆได้ดีที่สุด สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นซีซั่นล่าสุดเลยนะครับ ก็คือซีซั่น6ก็จะเป็นชาร์ลอตร่างชุดเดทนะ กับรุ่นพี่แมกนานะครับผมร่างนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นร่างที่เก่ง PVP ทั้งคู่เลย ส่วน PVE เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็มาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครที่ต้องมีนะครับแล้วก็ต้องปั้นเนี่ยแล้วก็ควรจะทำขึ้นระดับ LR ให้หมดเลยนะ ส่วนตัวละครที่น่าสุ่มในอนาคตเนี่ยผมก็แนะนำตามที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่าในการสุ่มและกันเพราะตัวละครในอนาคตส่วนใหญ่ออกแบบมาเพื่อคอนเทนต์ PVP ซะส่วนมากเลยนะ เพราะในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวละครที่สามารถเคลียร์คอนเทนต์ PVE ได้ยัน End Game เนี่ยก็จะมีในเซิร์ฟเวอร์เราจนครบหมดเป็นที่เรียบร้อย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ